ในเรื่องที่สามนะครับผมจะเป็นการสร้างไดรฟ์สำหรับการจัดเก็บข้อมูลสำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Drive นั้นเรื่องการสร้างไดรฟ์สำหรับการจัดเก็บข้อมูล ก็จะเป็นส่วนแรกที่ควรจะทราบและเข้าใจ เนื่องจากเป็นวิธีการเก็บข้อมูลสำหรับการใช้งานในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาสู่ Google Drive เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะพบกับหน้าจอแดชบอร์ดของ Google Drive ซึ่งจะเป็นหน้าแรกสำหรับช่วยในการจัดสรรข้อมูลต่างๆ ภายใน Google Drive ซึ่งจะแบ่งได้ทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง My Drive เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายใน Google Drive สอง คอมพิวเตอร์เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์ของเราที่เชื่อมเอาไว้ สาม Share with me เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่แชร์ผ่านบุคคลภายนอก สี่ Recent เป็นข้อมูลล่าสุดหรือไฟล์ล่าสุดที่เปิดอ่านหรือดาวน์โหลด ห้า Star เป็นการปักธงหรือให้ดาวเพื่อให้ทราบว่าเป็นข้อมูลหรือไฟล์ที่สำคัญ หก Spam เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูล Spam หก Trash เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลไฟล์ขยะ หรือไฟล์ที่ทำการลบไปแล้ว และ เจ็ด Storage เป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลรวมทั้งหมด ซึ่งด้านล่างจะเป็นระยะการเก็บข้อมูลเต็มพื้นที่ ในส่วนถัดไปนะครับผมจะเป็นการสร้างไดรฟ์สำหรับการจัดเก็บข้อมูล ในขั้นตอนแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมคลิกไปที่ปุ่ม New ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของเราเลยนะครับผม เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม New Folder เลยนะครับผมจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์สำหรับการเก็บข้อมูลของเรานะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราทำการตั้งชื่ออะไรก็ได้ ในที่นี้เนี่ยเราขอสาธิตเป็นชื่อรายวิชา เมื่อตั้งชื่อโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการกด Create เพื่อสร้างโฟลเดอร์สำหรับการจัดเก็บข้อมูลของเรา เมื่อเรากด Create แล้วนะครับผมโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้เนี่ยก็จะปรากฏอยู่บริเวณ My Drive ของเราครับผม ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกดคลิกเข้าไปเพื่อเริ่มต้นการสร้างไฟล์หรือการอัปโหลดไฟล์นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยหากคุณผู้ชมต้องการจะสร้างไฟล์ใหม่ให้คลิกไปที่ปุ่ม New แล้วก็เลือกรูปแบบไฟล์ที่ต้องการ เช่น อาจจะเป็น Google Doc Google Sheet Google Slide หรือ Google Form นะครับผม หรือแม้แต่หากคุณผู้ชมเนี่ยต้องการจะอัปโหลดไฟล์นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการคลิกไฟล์จากภายในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย แล้วก็ลากมาที่จุด drop ไฟล์ซึ่งจะอยู่บริเวณกลางหน้าจอตรงนี้นะครับผม วิธีการทำก็คือแบบนี้นะครับผม เปิดโฟลเดอร์ของคุณผู้ชมขึ้นมา แล้วก็ลากไฟล์มาได้เลย โดย Google เนี่ยจะแสดงคำสั่งการอัปโหลดเสร็จสิ้นบริเวณมุมขวาล่าง ซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้าง Drive สำหรับการจัดเก็บข้อมูล หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ